สวัสดีครับ พบกับเรา Kidsuniverse เราเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายของเล่นเด็กคุณภาพเยี่ยม ราคาปลีกและราคาส่ง ของเล่นหลากหลายมากกว่า หนึ่งพัน รายการ มีของเล่นหลายประเภท แต่ในวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตุ๊กตามีไฟเสียงที่น่าสนใจ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ชิ้นแรก ตุ๊กตาเด็กหัวผึ้งขี่จักรยานชนถอยเปลี่ยนหน้าได้ ตุ๊กตาไฟเสียงที่มาพร้อมกับ signature สะบัดเปลี่ยนสีหน้าสุดน่ารัก วิ่งได้อัตโนมัติรอบทิศทาง มีไฟด้านหน้า ด้านข้าง และที่ล้อ ใครอยากมีตุ๊กตาเปลี่ยนสีหน้าน่ารักน่ารัก ก็มาเก็บสะสมกันได้เลย มีสองสีให้เลือกสะสม ไดโนเสาร์ไฟฟ้าเดินได้มีเสียงและไฟ ไดโนเสาร์สุดเท่ ที่วิ่งได้รอบทิศทางและแปลงร่างยืนได้เองอัตโนมัติ ถ้าชอบตุ๊กตาไดโนเสาร์ใส่ถ่านมีไฟและเสียงดนตรีจับจองกันได้เลย มีสองสีให้เลือกสะสม ต่อไปตุ๊กตาเจ้าหญิงมีปีกสีม่วง ใส่ถ่านเต้นได้มีเสียงเพลง ตุ๊กตาเต้นได้ โยกได้น่ารัก สดใสมีปีกให้ติดสองชิ้น เสริมจินตนาการ ไฟสีสวย ใครชอบตุ๊กตาเจ้าหญิงสวยๆก็ใส่ตะกร้าไว้ได้เลยปลาการ์ตูนใส่ถ่านชนถอยมีไฟเสียง ตุ๊กตาปลาการ์ตูนสีส้มสุดมึนที่ขยับได้เหมือนว่ายอยู่ในน้ำ ไฟสีสวยหลากสี และสวยได้อีกในตอนไร้แสง วิ่งได้อัตโนมัติทั่วทิศทาง มีฟังก์ชันเลี้ยวได้เมื่อชนสิ่งกีดขวาง พร้อมเสียงดนตรีสุดน่ารัก แนะนำว่าอย่าพลาดพบกับชิ้นต่อไป เป็ดน้อยใส่หมวกสีแดงกับฟ้าและหูฟังเต้นได้มีไฟเสียง นี่คือตุ๊กตาเป็ดน้อยฮิปฮอปเต้นได้โยกได้น่ารักและสนุกมาก มีไฟรูปหัวใจเปลี่ยนสีอัตโนมัติที่หน้าท้อง กดเปลี่ยนเพลงได้ เอาไปเต้นที่บ้านน่าจะสนุกไม่เบา มีสองสีให้เลือกสะสม มาที่ตัวต่อไป เป็ดใส่สูทเต้นได้มีเสียงเพลง ตุ๊กตาเป็ดน้อยอีกตัวที่มาในลุคสุดคูลพร้อมกับสายตาลอกแลก เต้นโยกซ้ายขวามีไฟที่ปีก ลุคกับสายตาของตุ๊กตาตัวนี้คือเอาใจไปเลยจริงๆ และมาที่ตัวสุดท้ายลุงร็อกแอนโรลดีดกีตาร์ขยับซ้ายขวามีไฟและเพลง ตุ๊กตาดีดกีตาร์เล่นเพลงก้าวขาขยับซ้ายขวาไปมาสำหรับตุ๊กตาตัวนี้ขอบอกเลยว่าเอาเรื่อง ทั้งงานดีไซน์ การขยับเสียงเพลงและแสงไฟที่กีตาร์ของตัวตุ๊กตาเร้าใจถึงใจสุดๆ เป็นอีกตัวที่แนะนำว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างครับ มีชอบตุ๊กตาตัวไหนกันบ้าง ยังมีอีกหลายตัวที่น่าเล่นและไม่ได้เอามาแนะนำ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook หรือเว็บไซต์ของเรา มีของเล่นมากมายครอบคลุมทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการ ตัวต่อ ตุ๊กตา เกมครอบครัว หรือของเล่นเด็กอ่อนให้เลือกชม ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท และเรายังมีจัดอีเวนต์ขายของเล่นตามห้างต่างๆ สามารถมาตามดูทางเพจ Facebook กันได้เลยว่าเราจะไปที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ